ลองแล้วล้างมือ
ปลาหมึกค่ะฟันดีๆนะคะ
เล็งมอง
แต่กลิ่นมันไม่ค่อยโสภาเท่าไหร่
เป็นไง
กินดี คนชอบ
ของชอบมันนะขนมโช
เคี้ยวไม่ค่อยไหว
เหมือนกัน
ไม่ค่อยขาด
ยุงย้ำลืม
อย่ามาเรียนแบบสิ
ค่ะมือเลยค่ะ
อย่ามาเรียนแบบไม่ต้องมาเรียนแบบ
โอ้ดีมากค่ะ อันนี้ผัดตำลึงนะคะ
ครับ
ผัดตำลึงผัดตำลึงตำลึงออร์แกนิกนะคะ
อันนี้อันนี้อะไร ไปฉันข้างนอก
อ่ะ ออกไปทางนอก
ไปฉันที่ศูนย์
ไปข้างนอกรู้สึกไปข้างนอกนะ
ไปอะไรวะสุชาดา
ไปสุชาดา
ไปสุชาดามั้ง
ไปเพื่อนมานิมนต์ไปที่นั่นอาจารย์ชัยชุน
มีไฟสององค์อยู่นะ
เหรอ นิมนต์นิมนต์กินเราก็แบบ
เออคนไม่ได้เทเซนทรัลอะไรบอกจะไม่เทเซนทรัล
โอ้ชิมดีกว่า
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ตักให้เจ้าภาพเห็นหน่อย
อืมครบนี่เจ้าภาพท่านท่าน ตักเสร็จท่านเจ้าภาพค้อน
เดี๋ยวกลัวกลัวจะตักไปเยอะเลย
เจ้าภาพค้อนตาประล้ำประเหลือ
มีกระแอมป่ะอย่ากระแอมนะห้ามกระแอมเลยนะพระตักอ่ะ
มีกระแอม นี่ไปหยิบที่ไปหยิบชิ้นใหญ่มี
อืมอื้อไม่ได้นะ
เหมือนเหมือนถวายทุเรียนพระพ่อจะฉัน
พระพระก็ชักมือกลับเลย
ฟ้ากัน
ต้นขาในขอช้อนให้เจ้าว่าสักสองคันจ้ะช้อนพระนะคะทางนู้นนะคะให้ท่านให้ท่านท่านพระจัดท่านเจต
อืม
รองเท้าใส่มั่งคุณหน่อยไปหารองเท้า
เมื่อกี้ไหนวิ่งไปตรงนู้น
เดี๋ยวเจ็บเท้าคุณหน่อย
ถวายทุเรียนแม่นิดแอมแอม
อ๋อ
ไข่เจียวไข่เจียว
ปลาหมึกปลาหมึกผัดเอ่อเอ่อผัดพริกขิงกากหมู
เอามือ
โอ้สุดยอด
เอ่อแล้วก็ผัดเอ่อผัดตำลึง
แล้วถั่วอ๋อพี่ไม่ได้ใส่ถั่วใส่แต่ผักบุ้งนะ
ไม่ไม่เป็นก้านผักบุ้ง
อะไรเนี่ยอโลโดโดอะไรนะ
แต่อยากรู้เมื่อวานผัดผักบุ้งออก
อะโวโดโด
อะโวคาโดอะโวคาโดคาโด
แต่เอาใบผัดแล้วเอาก้านมาทำผัดพริกขิงตรงนี้
โอ้ไหนได้ถั่ว
อันนี้ล่ะ
เอา
อะไร
นี้
เอาแลนเอาแลนอะไรเนี่ย
มาอ่ะอะไรวะ
แจ็คพูด
เออเรียกอะไร
แจ็ค
อะไรภาษาไทยว่าอะไร
ขน
เออแหละภาษาไทยก็ลืม
ม ขนุนนำขนุนนำอะไรก็ลืมหมดแล้วจำได้อยู่อย่างเดียว
เออ ที่ชอบ
สามี
เบียร์ เหนื่อยนะ
สามีสามีแม่อ่อนไปตัดหญ้าเสร็จ
เหนื่อยหอบ
ตัดหญ้ายืนหอบแห้งแห้งแห้งของพ่ออยู่เด้อ
พอพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องซื้ออะไรนะไอ้นั่นอีกมั้งมาถ้าเรากินแล้วมันยุ่ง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 ยังไงก็ไม่รู้ท่าน
พอไปแค่ มันได้ขาด
มัน ไม่ได้ขาดนะท่านตับมันไม่ดีนะโอ้ยแต่เนี่ย
ตอนเราไปนั่งนู่นน่ะต้องหาอะไรปิดไหมเนี่ย
ดิ้น ยังไม่ตาย นี่มันมีเป็ดต้องเป็ดย่างเป็ดเป็ดพะโล้
เขาบอกว่าคนเราถ้ากินเป็ดด้วยกันไม่ว่าทะเลาะกันทะเลาะกันเหมือนเป็ดไก่ไงกราบกราบกราบ
ไม่ใช่ท่านอาจารย์เอามาจากเมืองไทยนะคะอาจารย์ต้องไปไหน
มันมาจากนรก
มันมา
กินไข่ไปได้เพลินนะยังยังตักไข่นะพี่
ออร์แกนิกนะเนี่ยท่าน
เบื่อวะ
ดีนะไม่มีโคลนติดมาด้วยนะโยมล้างอย่างดีเลยนะ
ออร์แกนิก
ออร์แกนิก
ตัวไม่สด
ผมไม่สดเดี๋ยว
คนทำเข้าไปสดอยู่แล้ว
ทำได้แค่นี้ก็ดีแล้วเนี่ย
ใช่คนทำไม่สดไง
คุณคุณหน่อยก็บอกจะไปสั่งอาหารตอนสั่งมาหน่อยหน่อยอุ้ยเดี๋ยวต้องไปเอาอะไรมาครอบปลาหมึกแล้วนะเพราะว่า
ทำไง
นั่นยังไงก็ไม่เดี๋ยวเราไปรับศีลไปรับศีลเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้หรอก
รับพรรับพรทางโน้น
เดี๋ยวรับพรรับพรก่อน
โจ้โจ้เอาสลัดจานราดน้ำเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อาจารย์
อันนี้ไปแล้วจ้ะต้มจืดเอาไปแล้ว
ไม่คิดว่าอาจารย์
ต้องเตือนไปแล้ว
ใช่หนูว่า
ค่ะกลัวเวลาเรามัวจะไปรับพรอยู่แล้ว พวก
เดี๋ยวแม่ตักให้พ่อเขาแล้วก็จะไปรับพร